สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์อีกเช่นเคยนะครับ ผม Hamin cuteee จากเซิร์ฟเวอร์ สองร้อยสิบสอง ครับ สำหรับวันนี้จะเป็นการแนะนำวิธีผ่านหอชั้นที่ สามร้อยสี่สิบ นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ของผมเนี่ยจะมีคนผ่าน หอชั้นที่ สามร้อยสี่สิบ อยู่กันทั้งหมด สอง คนนะครับ เพราะงั้นวันนี้ผมเลยจะมาแนะนำทั้ง สอง ตัวอย่างเลยของการผ่านหอเนาะ เนื่องจากว่าแต่ละคนมีการอัพตัวละครที่ไม่เหมือนกัน คลิปนี้ก็เลยจะใช้ สอง ตัวอย่างในการนำเสนอ เพื่อให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้กัน และปรับให้มันเหมาะสมสำหรับทีมของคุณผู้ชมเองนะครับ งั้นมาเริ่มแนะนำทีมที่ใช้กันเลยดีกว่าครับ ทีมแรกที่จะแนะนำก็คือทีมของคุณฮิโซกะนะครับ ก็คือทีมของอันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมที่เขาผ่าน มาก่อนนะครับ คือทีมนี้เลย เอ่อ เรื่องของโซตัวละคร นี่นะครับ ตามนี้เลย ส่วนโซของโยโรอิจิจะเป็นใส่แมวครับ แล้วก็โซตัวละครจะเป็นกินตะ ก็คือเป็นโซบล็อกทั้งสองโซนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าคุณฮิโซกะผ่านยังไง
蒼天に座せ、降臨マラ。染めの舞、月白。
一等か。ビビってんじゃねえよ。おい。
散れ、千本桜。
一等か。
波動の十一、塗りないで。
国上天元明王。
散れ、千本桜。
散れ、千本桜。戦う意志は。
อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างของคุณฮิโซกะเนาะ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ผมจัดตามคุณฮิโซกะแล้วผมไม่ผ่านนะครับ ถึงได้บอกว่าเป็น สอง ตัวอย่างเนาะ เพราะว่าทีมของผมณปัจจุบันเนี่ย ที่ผ่านได้เพราะผมก็ adapt มาจากทีมของคุณฮิโซกะอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าตัวละครของแต่ละคนเนี่ยมีการอัพที่ไม่เท่ากัน แถม stat ตัวละครย่อมไม่เท่ากันด้วย ดาวก็ไม่เท่ากัน ไหนจะ soul ตัวละครที่อัพไม่เท่ากันอีก เพราะงั้น ผมจึงจะนำเสนอแนวทางของตัวเองนะครับ ก็คือ การใช้ชินจิกับมัตสึโมโตะเข้ามาทดแทน สอง ตัวนั้นนะครับ เนื่องจากว่าชินจิกับมัตสึโมโตะเนี่ยเปิด buff หอวิญญาณของหงแดงทำให้เราได้เลือดเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจัดตามคุณฮิโซกะเมื่อกี้ครับ คือ จังหวะที่ไอ ลูเคียกับโทชิโร่เขา ulti อะครับ ทีมผมจะหายไป สอง ตัวเลยแถวหลัง ก็คือเคมปาจิกับปู่ตายทันทีเลย เพราะว่าผมอัพ ปู่มาได้ไม่เยอะพอมั้งครับ มันก็เลยยืนได้ คือมันยืนรับ damage ได้ได้ไม่ได้ไม่ดีเท่ากับตัวอื่นนะฮะ ปู่ผมตายเร็วมาก และถ้าปู่ไม่ได้ออก skill เนี่ย เท่ากับว่าเหลือเบียคุยะกับเคมปาจิ ซึ่งโอกาสชนะคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นผมจึงตัดสินใจแก้ปัญหา โดยการเอาชินจิกับมาซึโมโตะมาแทนเพื่อเอา buff เพิ่มเลือดมาเสริมในส่วนที่ขาดนะครับ อ่ะเรามาดูกันที่โซตัวละครก่อนนะครับ
すまんな、ランカル。
โซตัวละครของชินจิผมใส่เป็นโซทำร้าย ที่สำคัญคือต้องเป็นโรสฟูรี่ของฮานาทาโร่นะครับ เนื่องจากว่ามันเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวละครเราด้วยเนาะ ต่อไปเคมปาจิครับผมใส่เป็นโซอาชูล่าที่ปกติผมไม่ใส่โซอาชูล่านะครับ ปกติเคมปาจิผมจะใส่เป็นโซต่อสู้มองกระจ่างนะครับ แต่ที่ต้องใส่โซต่อสู้อาชูล่าเนี่ย เหตุผลมาจากการอัตราลด ดี เอ็ม จี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับตัวเองเป็นอะไรที่คุ้มมากสำหรับการไต่หอนะครับ แล้วก็อันนี้ใส่เป็นอิโนเอะเพราะผมคิดว่ามันต้องมีเด้งเลือดสักหน่อยนะครับในทีม เบียคุยะใส่เป็นคิแล้วก็ซันเยสึครับ อันนี้คือเป็นโซเรียก damage หมู่ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ต่อมาอุโนะฮานะผมใส่เป็นของกันจู ไม่ได้มีเหตุผลอะไรสำคัญนะครับ ที่ใส่เป็นโซของกันจูก็เพราะว่า เอ่อมันเพิ่ม เอช พี ทั้งหมด เก้าพันห้าร้อย นะครับผม ก็เลยเลือกเป็นโซของกันจูเนาะ ต่อมามายุริผมใส่เป็นบล็อกทั้งคู่นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตกันโซของมายุริเซตนี้จะเป็นของมาซึโมโตะในคลิปที่แล้วเนาะ แต่ว่าผมเลือกใส่ให้มายุริเพราะว่ามายุริมันสำคัญกว่านะครับในตานี้ มาซึโมโตะเลือกใส่เป็นของซาโดะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม เอช พี เหมือนเดิม stun ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แล้วก็เป็นโซเพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่มหิวนะครับผม ตามนี้เลย มาเราไปดูในเกมกัน เหมือนเดิม
蒼天に座せ、降臨マラ。染めの舞、突き散ろ。
一等か。ビビってんじゃねえよ。おい。
挽回。金色足そぎ地蔵。
散れ、千本桜。後悔しない。
染めの舞、突き散ろ。
ビビってんじゃねえよ。おい。国上天元明。
散れ、千本桜。後悔しない。
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมของผมนะครับในการผ่านด่าน ก็อย่างที่บอกไปเลยครับ จะเห็นได้ชัดว่าตอนแรกที่ผมบอกว่าถ้าผมใช้ทีมเซตมังกรฟ้านะครับ คือผมจะได้ buff ตัวของตัวนี้มาก็คือเอ่อตัว buff ดี เอ็ม จี เนาะก็คือเป็น buff damage ถามว่ามันดีไหมมันดีนะครับ ถ้าตัวละครของเราอึดพออยู่แล้วที่จะรับ damage ของหอนี้ ซึ่งบอกเลยว่าผมอะตัวผมอะรับ damage ของหอนี้ไม่ไหวเพราะผมอะไม่ค่อยอัพตัวละครหลักนะครับ ผมเลือกไปอัพกระจายกระจายเพื่อเพิ่มความเร็วทีมเนาะ เพราะงั้น ผมจึงมาเสนอกับคนที่มีชินจิแล้วก็มาซึโมโตะนะครับ แต่ว่าไม่ได้อัพพวกสายมังกรฟ้าสูงมาก ก็แนะนำให้ใช้เป็นเซตของผมดีกว่า เนื่องจากว่ามันมี buff นี้มาเพิ่ม damage เอ่อมาเพิ่ม เอช พี นะครับทำให้เรารับ damage ได้มากขึ้นนะครับผม แต่คนส่วนใหญ่จะอัพสายมังกรฟ้ากันใช่ไหมครับ ผมก็จึงเอาทีมของคุณฮิโซกะเนี่ยมาเป็นตัวอย่างในการแนะนำเพื่อให้คนส่วนใหญ่เนี่ยได้รู้ว่าการจัดทีมแบบนี้มันสามารถผ่านได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมขออนุญาตคุณฮิโซกะมาแล้วนะ การที่เอาข้อมูลของเขาเนี่ยมาทำเป็นคลิปวิดีโอ โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ สอง วิธีการผ่านด่านที่ สามร้อยสี่สิบ หากวิธีการจัดทีมของใครเข้าทางของคุณผู้ชมมากที่สุดเนี่ย ก็สามารถเลือกไปจัดได้ตามใจชอบเลยนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการผ่านของคุณให้มากที่สุด แล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ